เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง อู้ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทางอ่าอ่าอ่าแค่เธออยู่ข้างๆอ่าอ่าก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม อ่าอ่าอ่าในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้เป็นยังไง อู้ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทางอ่าอ่าอ่าแค่เธออยู่ข้างๆอ่าอ่าก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม อ่าอ่า ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้ กันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
ต้องคีบหมูกระทะอยู่ปะ
เมาส์กับเพื่อน อุ้ยกินอยู่แน่เลย
เล่นโทรศัพท์
จะร้องไห้วะ
มาก
เดี๋ยวเห็นคลิปน้องกันเนี่ยร้องไห้แน่นอน
แน่นอนนะ กินกินไปเถอะ
โอเอโอเอ อย่าอ้วนนะหลังจบคลิปแน่อย่ากินหมูกระทะเยอะนะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
แล้วล่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายกินเยอะๆนะ
พี่นมใหญ่หัวใจเบิ้มกับหมีสีแสด นี่มุกหรือเปลือกหอย อะไรเอ่ยกับสาระไม่มี สาระไม่มีหน้าตาดีไปวันวัน
ฝั่งนี้ก็เกิดมามีกรรมตัวดำเสือกสวย
เออพอของเขาเอ่อฟันเพนกวิน บ๊ายบาย
ก็รู้สึกว่าพี่เขานะแบบว่าน่ารักแบบว่าเออคอย take care ตลอดแบบว่าถามว่ากินอะไรไหมก็แบบบอกว่ากินก็เอามาให้ตลอดเลยก็ แบบว่าภูมิใจพี่เขาที่แบบว่าได้พี่เขามาเป็นพี่รหัส
ก็รู้สึกว่าพี่รหัสก็น่ารักดี ซื้อขนมให้บ่อยดีก็โอเค
แล้วก็รู้สึกว่าพี่แต้วนะคะเป็นคนเฮฮาตลกแล้วก็ร้องเพลงเพราะแล้วก็ใจดีนะคะ
ก็รู้สึกว่าพี่ยูนะคะดูแลดีแล้วก็แบบใส่ใจตลอดแบบคอยมาถามว่าแบบเป็นไงบ้างอยากกินอะไรไหมอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าพี่รหัสเป็นคนน่ารักค่ะนิสัยดีมีอะไรก็น่าจะให้คำปรึกษากันได้ค่ะ ก็พี่อาหารชิมนะก็พี่แอมตอนแรกก็ก็ตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนแบบน่ากลัวอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแบบใจดีมากแต่ละอย่างทั้งของที่ให้ทั้งอะไรอย่างเงี้ยพี่แอมน่ารักมาก
บ๊ายบายโชคดีนะ
ห้ามลืมนะโชคดีนะ
รักนะอย่าลืมกันนะบ๊ายบาย
คิดถึงนะกลับมาหากันบ้างนะ
ขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณนะที่มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมความทรงจำที่เรามีด้วยกันนะขอให้โชคดีนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณนะขอบคุณทุกอย่างเลยที่ทำให้
สู้ๆนะอย่าท้อล่ะ
เป็นห่วงล่ะโชคดีนะ
เค้กอร่อยมากรักออนนี่นะ
ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีให้กันนะ
พี่สุดยอดอยู่ในใจเสมอนะ
บ๊ายบาย
พี่แพรวกับพี่เฟิร์นก็เป็นคนน่ารัก friendly ดีตอนแรกๆก็นึกว่าจะพูดไม่ค่อยเยอะแต่พอรู้จักจริงๆก็พูดเยอะมาก
ค่ะพี่เนยก็ตอนแรกเป็นคนเงียบๆค่ะแต่ถ้าได้รู้จักเนี่ยก็จะนิสัยดีมากเวลาน้องมีปัญหาพี่เนยก็จะคอยแบบว่า ให้พี่ช่วยไหม
พี่ปอก็น่ารักดี take care ดี
พี่พึ่งก็ตอนแรกๆก็ดูคิดว่าเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าพอได้รู้จักก็อืมรั่วจ้า
พี่ปอก็ก็ดีแต่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเป็นบางครั้ง
พี่พิมเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนเงียบๆนิสัยดี
พี่ปิ่งกับพี่หนูนาก็น่ารักค่ะชอบคอย take care น้องแล้วก็อยากได้อะไรก็ซื้อให้
พี่มุ้ยก็เป็นคนเงียบๆน่ารักดีนิสัยดีค่ะ
พี่ออก็ถ้าดูไม่รู้จักมากก็เป็นคนเงียบๆค่ะแต่ถ้าเกิดได้รู้จักจริงๆก็เป็นคนที่น่ารักมากเลยค่ะคอยถามน้องว่าน้องอยากกินอะไรหรือเปล่าแล้วทำขนมให้น้องกินตลอดเลยค่ะ
บาย
ถึงพี่ที่สองลุคร่าเริงกับ happy
ถึงพี่ที่มีหน้าตาฟรุ้งฟริ้งแล้วก็ชอบบิ๊กไบค์
ถึงพี่ที่ตัวเล็กๆดัดฟันและดำๆค่ะ
ถึงพี่ที่เป็นลูกครึ่งตาสีน้ำตาลค่ะ
ถึงพี่ที่ชอบแฮร์รี่กล้วยแล้วก็สีเหลืองค่ะ
ถึงพี่ที่ชอบแต่งหน้าแล้วก็ชอบวาดรูปค่ะ
ถึงพี่ที่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ชอบเสียงดังทำเสียงหวอๆค่ะ
ถึงพี่ที่ตัวเล็กๆแล้วก็หน้าโหดๆค่ะ
ถึงพี่ที่ปัญญาอ่อนติงตองแล้วก็เงียบๆค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
รู้แต่ว่ารักนะ
เคยไหมบางทีที่เธอต้องการพูดอะไรออกไปเคยไหมบางทีคำพูดมันไม่ยอมตรงกันกับใจทั้งที่พยายามและไม่ว่าจะเตรียมตัวสักขนาดไหน เหมือนฉันเองที่กำลังเผชิญหน้าความเป็นจริงและถึงแม้ข้างในพยายามพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง อย่างที่ตั้งใจ แต่มัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า
รักมากนะ
และจะเป็นอย่างนี้กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจ ฉันจะเป็นอย่างนี้จะ ตลอดไป
อยู่ในใจเสมอ
นลินธารา
วันเวลาล่วงเลยผ่านพ้น เราทุกคนเดินทางมาด้วยกัน ผ่านเรื่องราวร้ายดีเจ็บช้ำ นานนานด้วยกัน ในวันนี้ที่เราต้องห่างไกล นานเพียงไหนขอเธอกับฉัน จำเรื่องราวที่เราได้ผูกพันแม้ไกลกัน ยังคิดถึง ฟ้า ขาวเรื่องราวดำเนินต่อไป จะวัน ไหน หัวใจยังคิดถึงเธอ อยู่ในใจเสมอ ทุกเวลา